เนี่ยเมื่อไหร่ที่ไอ้นิวรณ์ทั้ง5ตัวเนี่ยโผล่เมื่อไหร่อ่ะเราก็จะเหมือนคนที่ ธรรมะมันหายไปชั่วขณะ เหมือนคนงองแงเหมือนเด็กงองแงเอาแต่ใจตัวเองชั่วขณะ ถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้เป็นพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ยมันก็ยังเหมือนเด็กน้อยในบางเวลา พระโสดาบันยังมีกิเลสตัณหาอุปาทาน ยังไม่ได้ลดละอะไรแต่เพียงลดละอยู่ แต่มันก็ยังมีนิวรณ์5ตัวอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังมีอารมณ์หงุดหงิดได้อยู่เหมือนกัน พระโสดาบันเวลาจิตตกก็ยังมีการบ่นพึมพำพึมพำเหมือนหมีกินผึ้ง อุปมานะลูกนะเพราะนั้นเวลาที่ใครเขาบ่นอะไรเราก็ให้เมตตาเขาไว้นะลูกนะเพราะว่าพระโสดาบันก็ยังบ่นได้เพราะฉะนั้นอย่าไปถือสาเขาเลย เขาจะบ่นก็ให้เขาบ่นไปเถอะเดี๋ยวเขาคิดได้เดี๋ยวเขาก็หยุดเองแหละ อันนี้เขาเรียกว่า เรามีเมตตาที่จะให้อภัยและเข้าใจคนที่ขี้บ่น เวลาเราอะหลุดอะ เพื่อนก็จะเข้าใจเรานะลูกนะ สมัยต่อก่อนที่แม่ ยังไม่ได้ปฏิบัติแม่ก็ขี้งอน แล้วก็เจ้าจอมปรุงแต่ง แล้วก็ชอบแสวงหาแต่อยากจะเจอแต่คนที่เข้าใจเรา แต่เราไม่เคยเข้าใจคนอื่นเลย <laughs> จนวันหนึ่งอ่ะ ปฏิบัติละเอียดขึ้นปัญญาญาณมันเกิดมันก็ถึงบางอ้อเอง ว่าที่จริงเราเนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ชอบบังคับจิตใจคนอื่น คืออยากให้เขา ได้ดี อยากให้เขามีศีลมีธรรม ไม่อยากให้เขาผิดศีล พอเห็นเขาผิดศีลใจมันก็ตกเพราะเราอยากให้เขาอะ รักษาศีลห้าได้เหมือนเรา แต่เราลืมไปว่า กว่าเรา จะรู้ธรรม เราก็ผิดพลาดมามากมาย จนเมื่อสติปัญญาญาณเกิดถึงรู้ว่าการที่เราหวังดีกับเขาน่ะมันดีนะ แต่การที่เราจะไปบังคับจิตใจเขาน่ะคนที่ทุกข์คือตัวเราเองนะ ใช่ไหม เพราะพอเขาทำ ไม่ได้เขาก็เครียด เมื่อเขาเครียด เขาก็จะเดินจากเราไป ก็ถ้าในเมื่อเรายังรักเขาและยังไม่พร้อมที่จะให้เขาเดินจาก ไปอ่ะ เราก็ต้องยอมรับสิ ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ให้ได้ นั่นคือรักแท้ รักไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข เข้าใจแล้วก็จบที่ใจ